เมื่อ เราได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป ให้ตั้งใจให้แน่แน่ว มุ่ง ตรงต่อหนทางพระนิพพานกัน ทุกๆคนนะลูกนะ ให้นั่งขัดสมาธิ โดยขาขวา ทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ของมือข้างขวา จรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตัก พอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆหลับตาสักค่อนลูก พอสบายสบาย คล้ายกับตอนที่ เราใกล้จะหลับ อย่าไปบีบเปลือกตา อย่ากดลูกในตานะจ๊ะ หลับพอสบายสบาย แค่ขนตา สัมผัสกันแตะกัน เหมือนเพเยอนิดนิดปุบลือนิดนิด พอสบายสบาย แล้วก็ทำใจของเรานะให้เบิกบาน ให้แช่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ให้คลายความผูกพัน ในคนในสัตว์ในสิ่งของ ในธุรกิจการงานบ้านช่องการศึกษาเราเรียน หรือเรื่องอะไรที่นอกเหนือจากนี้นะจ๊ะ ให้ทำประหนึ่งว่า เราอยู่คนเดียวในโลก ไม่เคยมีเครื่องพันธนาการของชีวิตเลย ทำตัวของเราให้มันสบายสบาย ให้มันผ่อนคลาย ให้ใจใสๆแช่มชื่น เบิกบาน แล้วเราก็มาสมมติว่า ภายใน ร่างกายของเรานั้นน่ะ ปราศจากอวัยวะ สมมติว่าไม่มีปอดตับม้ามไตหัวใจเป็นต้น ให้เป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรง เหมือนลูกโป่งนั่นแหละ กลวงภายใน เป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรง เป็นที่โล่งๆว่างๆกลวงภายในคล้ายลูกโป่ง ที่เราเป่าลมเข้าไปนะจ๊ะ คราวนี้เราก็รวมใจมาหยุดนิ่งๆ ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ใจที่คิดแวบไปแวบมาในเรื่องราวต่างๆภายนอก ให้มารวมหยุดนิ่งๆ อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือนะจ๊ะ โดยสมมุติว่า เราหยิบเส้นด้ายขึ้นมา2 เส้น นำมาขึงให้ตึง จากสะดือทะลุไปด้านหลังเส้นหนึ่ง จากด้านขวาทะลุไปด้านซ้ายอีกเส้นหนึ่ง ให้เส้นด้าย ตัดกันเป็นกากบาท จุดตัด จะเล็กเท่ากับปลายเข็ม เหนือจุดตัดนี้ขึ้นมา2 นิ้วมือ ตรงนี้แหละเรียกว่าศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่งเป็นที่เกิดที่ดับที่หลับที่ตื่น และก็เป็นทางไปสู่อายตนะนิพพาน ทางที่จะทำให้เราได้ บรรลุมรรคผลนิพพาน เป็นทางของพระอริยเจ้า ที่เราเรียกว่าอริยมรรค เป็นทางแห่งความบริสุทธิ์เรียกว่าวิสุทธิมรรค เป็นทางหลุดพ้นจากกิเลสอาสวะเรียกว่าวิมุตติมรรค หมายเอาเส้นทางสายกลางภายในนี้อันเดียวกัน แม้มีชื่อ เรียกแตกต่างกันไปก็ตาม ได้มีจุดเริ่มต้นตรงนี้แหละ พระพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลาย เมื่อท่านคลายความผูกพัน ในทุกสิ่งแล้ว เพราะว่า สิ่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้นจะเป็นคนสัตว์สิ่งของเป็นต้น เราไม่มีสาระแก่นสารอะไร ไม่มีประโยชน์ที่จะไปผูกพันเพราะดับทุกข์ไม่ได้ แถมเป็นบ่อกเกิดแห่งความทุกข์ ความทรมานของชีวิต เป็นเหตุให้เวียนว่ายตายเกิด ในสังสารวัฏ เพราะฉะนั้นให้คลายความผูกพัน พอท่านคลายความผูกพันแล้วเนี่ย ใจก็จะมาหยุดนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ตรงนี้แหละ แล้วก็ เห็นแผนผังชีวิต คือสิ่งที่มีอยู่ในตัวแล้ว เห็น ดวงธรรมใสๆเห็นกายภายในซ้อนๆกันอยู่ เรียกว่ากายในกาย เห็นเวทนาในเวทนา เวทนาในที่นี้ไม่ได้แปลว่าน่าสงสาร คือ เห็น ที่ตั้งแห่งความสุขความทุกข์หรือไม่สุขไม่ทุกข์ แล้วก็เห็นธรรมในธรรม จิตในจิตกายเวทนาจิตธรรม ก็คือเห็นแผนผังของชีวิต อยู่ภายในซ้อนๆกันอยู่ กายในกายก็มีกายมนุษย์ละเอียดซ้อนอยู่ในกายมนุษย์หยาบ กายทิพย์ซ้อนอยู่ในกลางกายมนุษย์ละเอียด กายรูปภพซ้อนอยู่ในกลางกายทิพย์ กายรูปภพซ้อนอยู่ในกลางกายรูปภพ กายธรรมโคตภูซ้อนอยู่ในกลางกายอารูปภพ กายธรรมพระโสดาบันซ้อนอยู่ในกลางกายธรรมโคตภู กายธรรมพระสกิทาคามีซ้อนอยู่ในกลาง กายธรรมพระโสดาบัน กายธรรมพระอนาคามีซ้อนอยู่ในกลางกายธรรมพระสกิทาคามี กายธรรมพระอรหันต์ซ้อนอยู่ในกลางกายธรรมพระอนาคามี ทุกกายมีทั้งหยาบละเอียดกายหยาบกายละเอียด รวมนับ มารวมกับกายมนุษย์หยาบก็เป็น18กาย ซ้อนกันอยู่เป็นชั้นๆเข้าไป ก็เรียกว่าแผนผังของชีวิต จะต้องเป็นอย่างนี้มีอย่างนี้ทุกคนในโลก ไม่ว่า จะเชื้อชาติศาสนาและเผ่าพันธุ์ใด ก็มีแผนผังชีวิตอย่างนี้ จะเชื่อหรือไม่เชื่อจะรู้หรือไม่รู้ก็เป็นอย่างนี้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านเข้าไปเห็น เห็นแจ้งและท่านก็รู้แจ้ง โดยวิธีการหยุดคะนิ่ง เมื่อท่านเห็นแจ้งรู้แจ้งแล้วก็หลุดพ้นแล้ว จากกิเลสอาสวะซึ่งเป็นบ่อกเกิดแห่งความทุกข์ การเวียนว่ายตายเกิดแล้วก็ เข้าถึงเอกันตบรมสุขสุขอย่างเดียว ไม่มีทุกข์เจือปนเลยเป็นสุขที่ยิ่งใหญ่ ไม่มีประมาณ ภายหลังจากนั้นก็นำความรู้นี้มาถ่ายทอดอบรมสั่งสอน ให้แด่ ผู้มีบุญทั้งหลาย สรรพสัตว์ทั้งหลายมนุษย์เทวดาทั้งหลาย เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้ก็มีอยู่ในตัวเราเหมือนกัน มรรคผลนิพพานจึง ไม่พ้นสมัย แต่ว่าใหม่เสมอ เพราะมีอยู่ในตัวของเรานี่แหละไม่ใช่อยู่นอกตัว จะเข้าถึงได้ก็ โดยการหยุดนิ่ง ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ดังกล่าว และก็เป็นวัตถุประสงค์ของชีวิต ที่เกิดมาแต่ละภพแต่ละชาติ ก็ต้องการแสวงหา มรรคผลนิพพานนี่แหละ ส่วนเรื่องการทำมาหากินแค่เป็นเรื่องประกอบ เรื่องอาศัยที่จะให้ได้ปัจจัยสี่ ได้อาหารเสื้อผ้าที่อยู่อาศัยยารักษาโรคมาหล่อเลี้ยงสังขาร ร่างกายชีวิตเรา ให้ชีวิตของเรา ดำเนินต่อไปได้ เหมือนไฟที่ ต้องเติมน้ำมัน ต้องเติมกระแสไฟฟ้าอะไรอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ย การทำมาหากินแค่เป็นส่วนหนึ่งของชีวิต ที่หาปัจจัยสี่มาหล่อเลี้ยงสังขารดังกล่าว แต่วัตถุประสงค์ชีวิตเมื่อชีวิตดำรงอยู่ได้ เป้าหมายคือ การทำพระนิพพานให้แจ้ง เพื่อสลัดตนให้พ้นจากกองทุกข์ ทุกชีวิตที่เกิดมา เป็นมนุษย์ ต้องมีวัตถุประสงค์อย่างนี้เท่านั้นแหละ ไม่ว่า จะเป็นบรรพชิตหรือคฤหัสถ์ เป็นพระเป็นโยมก็ตาม พระเณรเถรชีวสุปฏิกาฆราวาสชาติในภาษาไหนก็ต้องเป็นอย่างนี้ แต่พระจะมีโอกาสมากกว่าโยมที่ไม่ต้องทำมาหากิน มีโอกาสว่างในการทำความเพียร ฝึกใจให้หยุดให้นิ่ง ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7นี้ ได้มากกว่าโยม เพราะโยมต้องทำมาหากิน มีเครื่องกังวลเยอะมีปัญหาให้แก้ แต่ก็ไม่ได้แปลว่าไม่มีเวลาว่างสำหรับ การแสวงหา มรรคผลนิพพานที่มีอยู่ในตน และอย่างน้อยแสวงหาพระรัตนตรัยภายใน ซึ่งเป็นที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริง นี่คือวัตถุประสงค์ของชีวิต ในทุกๆครั้งที่เกิดมาเป็นมนุษย์ ต้องจับหลักตรงนี้ให้ได้ และเราก็จะได้เดิน ถูกทาง อยู่ในโลกชีวิต ของบัณฑิตนักปราชญ์ มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราเป็นต้น ได้ชื่อว่าอยู่ในร่องในรอย รอยพระบาทของพระบรมศาสดา สัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านย่างพระบาทขวา รอยท่านอยู่ตรงไหนแล้วก็ย่างเท้าขวา ท่านย่างพระบาทซ้ายแล้วก็ย่างเท้าซ้าย เดินตามรอยนั้น เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราก็ จะต้องมาฝึกใจให้หยุดให้นิ่ง ให้ถูกหลักวิชา แล้วก็ ให้ถูกวัตถุประสงค์ของพรรษานี้ ที่จะตั้งใจเป็นพรรษาแห่งการบรรลุธรรม พรรษาการติวเข้มในการปฏิบัติธรรม เพื่อให้ถูกวัตถุประสงค์การมาเกิดเป็นมนุษย์ดังกล่าวนะจ๊ะ เพราะนั้นเราก็รวมใจมาหยุดนิ่งที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ในแง่ของการปฏิบัติจริงๆ เราก็อย่ากังวลกับ ศูนย์กลางกายฐานที่7จนเกินไป แต่เราต้องรู้จักไว้ว่าอยู่ในกลางท้อง เหนือ จุดตัดของเส้นด้ายสองขึ้นมา2 นิ้วมือ ต้องรู้จักเอาไว้ เมื่อเรารู้จักแล้ว เราก็ทำความรู้สึก ว่าใจเราอยู่ตรงเนี้ยกลางท้องจำง่ายๆโดยกำหนดบริกรรมมาในมิตขึ้นมาในใจ คือสร้างมโนภาพว่าภายในกลางท้อง มีของกลมๆใสๆกลมรอบตัวเหมือนดวงแก้ว เหมือนมะนาวเหมือนผลส้มผลแตงโมอะไรอย่างนั้น ลูกปิงปอง ลูกก๊อฟอะไรนะ กลมๆแต่ว่าใสๆขนาดไหนก็ได้ใจใหญ่จะเล็กก็แล้วแต่ใจเราชอบ นึกถึงของใสๆก็จะทำให้ใจเราพลอย บริสุทธิ์ผ่องใสตามไปด้วย ของกลมๆเนี่ยมัน นึกง่าย ไม่เหมือนนึกถึงเสื้อผ้ามันมีหยักมีงอมี แขนมีขามันยาก และเป็นของสากลเลยที่ทุกคนสามารถนึกถึงได้ คล้ายกับเรานึกถึงดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงดาวในอากาศ ซึ่งกลมๆอย่างนี้เหมือนกัน แต่ก็ให้ใส บริสุทธิ์ เหมือนเพชรที่เจรไนแล้วนะ ไม่มีตำหนิเลย กำหนดคือนึกสร้างมาเมื่อเรากลืนเข้าไปในท้องแล้ว กลืน ของใสๆกลมๆหรือโคตรเพชรใสๆอยู่กลางท้องตรงนี้นะจ๊ะ เพื่อให้เป็นที่ยึดที่เกาะของใจเรา ใจเราจะได้ไม่ฟุ้งออกไปข้างนอก ไม่ไปคิดเรื่องอื่น เพราะเรามีความคุ้นกับการคิดเรื่องอื่นมา ทุกวันเลยตั้งแต่ตื่นนอนกระทั่งเข้านอน แม้หลับยังเอาไปฝันอย่างนี้ตื่นหลับฝันแล้วคุ้นกับเรื่องภายนอก เรื่องคนเรื่องสัตว์เรื่องสิ่งของ ธุรกิจการงานบ้านช่องอะไรต่างๆเหล่านั้น ซึ่งการนึกถึงสิ่งเหล่านั้นน่ะไม่เคยทำให้เรา ใจโล่งโปร่งเบาสบายเลย กายก็ไม่เบาใจก็ไม่เบา เราไม่รู้จักเลยซ้ำว่า โล่งใจเป็นยังไง แต่ว่าขอยืมคำนี้มาใช้เมื่อเราหายอึดอัดบางเรื่อง โล่งใจโปร่งใจเนี่ยเรา ขอยืมคำนี้มาใช้ เมื่อเราคลาย หรือประสบหรือพ้น จากปัญหา แรงกดดันของชีวิต หรือความทุกข์มันลดลงแวบหนึ่งเราก็โล่งใจโปร่งใจ เรามักจะเอาคำนี้มาใช้ แต่ความเป็นจริงเรายังไม่รู้จักเลย โล่งใจโปร่งใจเบาใจสบายใจ จะใช้ต่อเมื่อใจมันกลับมาอยู่ที่ตั้งดั้งเดิม ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7และใจมันหยุดนิ่งๆได้ในระดับหนึ่งเท่านั้นแหละ เราจึงจะรู้จักคำว่าโล่งโปร่งเบาสบายอย่างแท้จริง คือกายเนี่ยมันจะเบา เหมือนจะเหาะจะลอยได้ ไม่เกี่ยงน้ำหนักตัวเราขนาดไหนก็ตาม ถ้าใจหยุดนิ่งดีกลางกายตรงฐานที่7โดยนึกถึงดวงใสๆดังกล่าวนั่นแหละ พอถูกส่วนเข้าแล้วมันก็จะเป็นอย่างนั้นแหละ โล่งโปร่งเบาสบาย ตัวเนี่ยมันจะขยายพองโตขยาย แล้วก็หายกลมกลืนไปกับบรรยากาศ ความสุข ที่แท้จริงก็เริ่มเกิดขึ้น แล้วก็จะได้เริ่มสัมผัส ว่าคำว่าความสุข ที่แท้จริงนะมันมีลักษณะเป็นอย่างไร เพราะเราขอยืมมาใช้กันอย่างเยอะแยะ เช่นสุขที่คนดื่มได้อะไรอย่างนี้ สุขจากการ เล่น อบายมุข การพนันดื่มน้ำเมา เจ้าชู้เล่นการพนัน ท่องเที่ยว คุยกับคนที่ถูกใจ หรือมีคนสรรเสริญเยินยออะไรอย่างนั้นเป็นต้น แล้วก็เหมาเอาว่าสิ่งนั้นคือความสุข หรือการมีโภคทรัพย์สมบัติมีลาภมียศมีอำนาจวาสนาพวกพ้องบริวาร เราก็ นึกว่ามันเป็นความสุข แต่ความจริงไม่ใช่เราก็ยังขอยืมคำนั้นมาใช้อยู่ดี เพราะความสุขที่แท้จริง มันมีอยู่ที่เดียว คือตรงที่ใจเนี่ยมันมาหยุดมันนิ่ง อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7บริเวณแถวแถวกลางท้องนะ ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือ บริเวณแถวนั้นนะ เวลาถูกส่วนแล้วมันจะ โล่งโปร่งเบาสบายขยาย ความสบายสบาย มันเกิดขึ้นอย่างที่เราไม่เคยเป็นมาก่อน และเราก็ไม่ทราบว่าจะเอาไปเทียบกับอะไร เพราะสิ่งเหล่านั้นดังกล่าวที่เล่ามาแล้วนะ มันมาเทียบกับสิ่งนี้ไม่ได้ แล้วก็มนุษย์นี่อับจนถ้อยคำพรรษาอัคภาษาที่จะบรรยาย ความรู้สึกที่เกิดจากใจหยุดนิ่งว่า มันมีความสุข อย่างไร ดังนั้นทุกชาติทุกภาษาทุกศาสนาเนี่ย เมื่อ มาเรียนรู้ความรู้สากลตรงนี้ จะสามารถฝึกใจให้หยุดนิ่งได้ในกลางกาย เข้าถึงดวงธรรมใสๆ องค์พระใสๆก็มักจะพูดเหมือนกันหมดเหมือนถอดเทปกันมาเลย ในทุกภูมิภาคทั่วโลก ว่าความสุข ไม่รู้จะพูดอย่างไรพูดไม่ออกบอกไม่ถูก และผู้ที่เข้าถึงนั้นก็ เรียนกันสูงๆกันทั้งนั้น บางคนก็ชำนาญในเรื่องภาษาแตกฉาน แต่ไม่อาจอธิบายได้ว่าความสุขที่เกิดจากหยุดจากนิ่งเนี่ยมันเป็นอย่างไร แต่เพิ่งจะมารู้จัก แล้วก็ชอบมากทีเดียว ทำให้เกิดความพึงพอใจ จนตกหลุมรักตัวเองเนี่ย ว่าแค่เราทำใจหยุดนิ่งอย่างนี้เนี่ย มันมีความสุข ยิ่งใหญ่ที่ไม่มีประมาณได้จริงๆ แล้วก็เริ่มรู้จักตัวเองจริงๆแล้ว เริ่มรู้จักสิ่งที่ควรแสวงหาแล้ว พอมาอยู่ตรงนี้ และเริ่มรู้ภารกิจแล้วว่าที่แท้จริงนะคืออะไร ในการเกิดมาเป็นมนุษย์ และความรู้สึกรักและหวังดีต่อเพื่อนมนุษย์มันก็จะเกิดขึ้นมาเอง ความคิดที่จะเบียดเบียนตนเองและผู้อื่นก็หมดไป ความคิดผูกพยาบาทขัดเคืองใคร ก็หมดไป ความคิดผูกพันเกี่ยวกับเรื่องกาม สมบัติ สติสตางค์บุรุษอะไรต่างๆลาภยศสรรเสริญต่างๆมันหมดไปอ่ะ มันอยากจะ ออกห่างจากสิ่งเหล่านั้น แล้วก็เห็นสิ่งเหล่านั้น เห็นก็เห็นไปงั้นๆน่ะ ไม่ได้คิดอะไรไม่ผูกพัน เพราะได้มาถึงสุขอย่างนี้แล้ว จนตกหลุมรักตัวเองนะ ว่าตัวเองนี่ยิ่งใหญ่ มีความน่ามหัศจรรย์ เป็นบ่อกเกิดแห่งความสุข และบ่อกเกิดแห่งความสุขก็อยู่ภายในตัว ได้เริ่มต้นหยุดใจที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ตรงนี้ แล้วก็เป็นพยาน ในคำสั่งสอนของพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ที่ว่านัตถิสันติปรังสุขขัง ความสุข นอกจากหยุดจากนิ่งไม่มี เพราะว่าเราจะหาคำว่าความสุขหรือก็ถึงความหมายของคำว่าความสุข สองคำนี้ได้ต่อเมื่อใจหยุดนิ่งเท่านั้น ถ้าใจไม่หยุดไม่นิ่งแปลว่าไม่เจอ ไม่พบ และความสุขไม่มีในสิ่งเหล่านั้นที่ทำให้ใจเคลื่อนไหว เปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆหลังจากสรรพสัตว์สรรพสิ่งทั้งหลายนั้นนะ ล้วนเปลี่ยนแปลงไปสู่จุดสลาย เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็เสื่อมสลาย มีปัญหาอยู่ในตัวของมันเอง มันไม่ใช่สิ่งที่ควรแสวงหา เพราะฉะนั้นหยุดกันนิ่งตรงนี้สำคัญ วันนี้เรามา ฝึกใจให้หยุดนิ่ง เพื่อให้เข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว ในพรรษาแห่งการบรรลุธรรม ก็ให้ลูกทุกคนนึกถึง ดวงใสๆดังกล่าวนั้นแหละ หรือใครคุ้นเคยกับองค์พระใสๆจะนึกถึงพระแก้วขาวใส บริสุทธิ์ แทนดวงแก้วก็ได้ เพื่อให้เป็นที่ยึดที่เกาะของใจเรา แต่บางคนนึกแล้วนะ อด กดลูกในตาลงไปดูภายในท้องไม่ได้ และเมื่อกดไปแล้วก็มึนศีรษะตึง ก็ไม่ต้องไปนึกเป็นภาพ เราแค่ทำความรู้สึกว่าใจเราอยู่ในกลางท้อง แล้วก็ประคองใจให้หยุดนิ่งโดยบริกรรมภาวนา สัมมา อรหัง สัมมาอรหัง สัมมา อรหัง ภาวนากี่ครั้งก็ได้ จนกว่าใจเราไม่อยากจะภาวนาต่อไป ถ้าใจฟุ้งจึงหวนกลับมาภาวนาใหม่ ถ้าไม่ฟุ้งเราก็นิ่งเฉยๆเพราะหยุดเป็นตัวสำเร็จ ที่จะทำให้เข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นเช้านี้ ขอให้ลูกทุกคน สมหวังดังใจ ในการเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว ทุกๆคนนะลูกนะ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ